ทองคำจะไปต่อได้จริงหรือเปล่าในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ FC ที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าก็จะขึ้นวันที่ 1-5 ธันวาคม 2568 ซึ่ง วันนี้เราจะมาคุยกันว่าถ้าการวางแผนเทรดในสัปดาห์หน้าเราจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ แนวรับแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ไหน ปัจจัยพื้นฐานที่จะขับเคลื่อนตลาดในสัปดาห์หน้ายังหนุนทองคำต่อได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปอัปเดตแนวรับแนวต้านนะครับ เรามาอัปเดตเรื่องของปัจจัยพื้นฐานก่อนนะครับสักสั้นๆนะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้านี้มันจะ มีข่าวมาอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับ สัปดาห์ที่แล้วทองคำฟื้นตัวได้จากตัวเลข ความน่าจะเป็นในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะจากการที่เรา คอมเมนต์กันไว้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าถ้าทองคำจะขึ้นได้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขการ ความน่าจะเป็นในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมันจะต้องสูงขึ้นนะมันเป็นตัวผลักดันให้ดอลลาร์มันอ่อนค่าลงได้นะครับ ก็ตลาดก็เริ่มสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ 67 นะสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาล่าสุดถึงวันศุกร์นะครับ อยู่ที่ 83 ก็คือมันสูงขึ้นตัวนี้แหละที่เป็นตัวหลักในการ ช่วยผลักดันราคาทองคำให้สูงขึ้นนะครับแต่ข่าวตัวนี้อาจจะ ยังไม่ส่งผลถึงสัปดาห์หน้านะ หมายถึงว่ามันอาจจะหมดแรงแล้วนะครับด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ที่จะคุยก็คือ ในตารางข่าวเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยในบทวิเคราะห์เขาเล่าค่อนข้างละเอียดนะ มาดูตัวนี้ครับ บทวิเคราะห์ที่บอกว่าทำไมเรื่องของอัตราดอกเบี้ยอาจจะหมดแรงข่าวแล้วในสัปดาห์หน้านะ ก็คือ ตอนนี้เนี่ยการให้ข้อสัมภาษณ์ใดๆของทาง ประธานเฟดแต่ละสาขาตอนนี้เขาจะไม่ อนุญาตให้ทำแล้วนะครับ จนกว่าจะเริ่มการประชุมในช่วงเดือนธันวาคมก็คือ สัปดาห์ถัดไปนะช่วงวันที่ 9 วันที่ 10 ธันวาคมนะครับดังนั้นสัปดาห์หน้าเรื่องของคอมเมนต์ต่างๆของ ประธานเฟดแต่ละสาขาก็จะไม่มีออกมานะอันตัวขับเคลื่อนตลาดทองคำตัวนี้จะหายไปนะครับ ก็จะเหลือในเรื่องของข่าวล้วนๆนะก็ไล่ตั้งแต่ ตัว manufacturing PMI นะครับพวกนี้เรารู้อยู่แล้วตัวเลขตัวนี้มันจะออกมาเนี่ย ในวันจันทร์นะครับซึ่งถ้ามันเขียวมันก็ส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าอยู่แล้วแต่ว่ามันจะกระทบกับตลาดในช่วงสั้นๆนะก็ระมัดระวังช่วงนั้นนะครับ ถัดมาในวันพุธก็จะเป็นตัวเลข PMI เป็น Service PMI นะครับวันพุธนะก็โดยปกติแล้วตัวเลข Service PMI มันจะต้องมากกว่า 50 ขึ้นไปนะครับถึงจะโอเค ถ้าเกินเป้าก็ยิ่งดีดอลลาร์ก็จะแข็งแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มัน ต่ำกว่า 50% เนี่ยตัวนี้มันจะส่งผลกระทบในทางลบกับดอลลาร์แล้วก็ทำให้ทองคำมัน ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับผลักดันทองคำให้ราคาสูงขึ้นนะครับอันนี้คือข่าวที่สำคัญในวันพุธนะ ส่วนถัดไปก็จะเป็นในวันพฤหัสนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเลข เขาเรียกว่า Job Cut Data นะเป็นตัวเลขข่าวสีส้มนะครับ เป็นตัวเลขการปรับลดการจ้างงานตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่สำคัญเพราะว่า มันเป็นตัวเลขที่คาดการณ์ว่ามันจะสูงที่สุดในรอบ 22 ปีนะครับดังนั้นเข้าตลาดก็เลยให้ความสำคัญตัวนี้เพราะว่ามันจะไปกระทบกับเรื่องของการตัดสินใจการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดในการประชุมในสัปดาห์ถัดไปด้วยนะครับ ถ้าตัวเลขตัวนี้มันออกมา สูงสูงมากๆนะมันก็ทำให้ดอลลาร์มัน อ่อนค่าอยู่แล้วนะครับเนี่ยกดดันดอลลาร์ให้อ่อนค่าแล้วก็ผลักดันทองคำให้ราคาสูงขึ้นไปได้อีกประมาณนี้นะครับ ดังนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าเราจะดูว่าทองคำจะสามารถผ่านแนวต้านที่สำคัญที่ประมาณ เท่าไหร่นะ 4,250 ที่เขาทำ swing high ไว้ล่าสุดเนี่ย จะผ่านจุดนี้ไปได้ไหมเพื่อที่จะไป challenge ที่ new all time high หรือ all time high ใหม่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในวันสุดท้ายเนี่ยก็คือตัวเลขในวันศุกร์นะ ในวันศุกร์ก็จะมีตัวเลข PCE Price Index อยู่นะครับ แต่ว่าตัวเลขตัวนี้มันเป็นตัวเลขของเดือนกันยายนนะ ดังนั้นมันก็อาจจะไม่ได้กระทบกับตลาดเท่าไหร่นะครับ สรุปสัปดาห์หน้าเนี่ยปัจจัยพื้นฐานที่จะขับเคลื่อนตลาดก็คือตัวเลขในตาราง แล้วก็มันจะสามารถดันผ่านแนวต้านที่ 4,250 ได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขตัวนี้ และจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับมุมมองในการประเมินว่าแต่ละตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันจะส่งผลให้ easing policy ของเฟดมันเดินหน้าต่อได้ไหมนะครับ อันนี้คือปัจจัยพื้นฐานล้วนๆที่จะดู ในสัปดาห์หน้านะ โอเค คราวนี้เราได้เวลาอัปเดตแนวรับแนวต้านกันแล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราให้โครงสร้างราคาเป็นสามเหลี่ยมปลายปิด ตัวนี้นะครับนั้นที่ผ่านมาก็คือเขา breakout ข้างบนนะทำลายโครงสร้างสามเหลี่ยมปลายปิดไปแล้ว แล้วก็ breakout เส้นนี้ไป นั้นวันนี้เราจะมาจับ pattern ของราคากันใหม่นะ เดี๋ยวจะกางให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแนวต้านกันก่อน แนวต้านสัปดาห์นี้ ก็เป็นแนวต้านเดิมที่ให้กับสัปดาห์ที่แล้ว เพราะว่าตลาดเนี่ยมันยังวิ่งอยู่ในกรอบ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเบรก ตัว minor swing ที่เขาทำไว้สัปดาห์ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ดังนั้นแนวต้านมันก็เลยเหมือนเดิมนะ จุดสูงสุดเดิมของสวิงนี้ก็คือ 4245 นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็แนวต้านถัดไปที่เราคุยกันว่าอยากจะให้พิจารณาใช้งานก็คือ 4325 all time high เดิม 4381 แล้วก็ไกลที่สุดของแนวต้านอยู่ที่ 4,503 นะครับ 4,503 มันจะเป็นจุด confluence กันของ Fibo 127 ของ minor swing ตัวนี้ กับ Fibo 200 ของ minor swing ตัวนี้นะครับ ดังนั้นก็มองว่า 4,500 เนี่ยมันเป็นแนวต้านในเชิงจิตวิทยาอยู่แล้วนะครับ ก็ให้แนวต้านไว้แบบนี้ ส่วนแนวรับเนี่ยก็กาง major swing ใน time frame week ให้นะครับ ก็จะยังค้างเหมือนเดิม แนวรับตรงนี้เนี่ย เป็น Fibo 38.2 ของ Time Frame Week ที่กางมาให้นะครับ ประมาณ 3898 ประมาณนี้นะ แล้วก็แนวรับที่อยู่ถัดลงมาเป็นแนวรับใหญ่เนี่ยจะให้ไว้ที่ประมาณ 3,750 เอาแนวรับไว้เท่านี้คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะในสัปดาห์หน้านะครับ คราวนี้มาดูpattern ของราคาที่เกริ่นไว้ตอนต้นนะ คือทุกครั้งที่เราเทรดถ้าเราเห็น swing up swing down แล้วมันได้ประมาณ 1-2 สวิงเนี่ย เราจะต้องเริ่มมองหารูปแบบของราคาแล้ว แล้วก็คาดการณ์ ที่จะใช้ร่วมกันกับแนวรับแนวต้านของ Fibo นะครับ ผมใช้ สวิงนี้นะครับ แล้วก็กาง channel ให้ ก็คาดการณ์ไว้ประมาณนี้ ผมก็ใช้ channel line ตัวนี้ ดังนั้นถ้าในกรณีที่สัปดาห์หน้าเขาสามารถที่จะเบรกทำลายโครงสร้าง สวิงนี้ที่ 24 4245 ตอนต้นคลิปผมน่าจะอธิบายตัวเลขไม่ตรงนะ น่าจะเป็น 4250 ก็ดูตามกราฟนะครับ ตามกราฟจะเป็น 4245 นะครับ อัปเดตตัวเลขใหม่นะ 4245 นะครับ ถ้าเขา breakout 4245 ไปได้ ก็แนวต้านที่น่าสนใจเนี่ยก็อยากให้ใช้เส้น Channel Line ตัวนี้สีชมพูที่ลากนะครับ ใช้คู่กันกับแนว Fibo Level ให้ 2 แนวก็คือ 4325 เนี่ยจะเป็น Fibo 88.6 นะครับ แล้วก็ 4381 เป็น all time high เดิม Fibo 88.6 มันจะเป็น confluence กันกับ Fibo 127 ของสวิงนี้ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆกางดูอย่างนี้นะครับ มันก็จะใกล้เคียงกัน แล้วก็ถ้าเราลาก Fibo ลงตรงนี้ เราก็จะได้จุด confluence กันอยู่โซนนี้แหละนะครับ 127 กับ 88.6 แล้วก็ใช้คู่กันกับ channel line เส้นนี้ โซนนี้จะเป็นโซนแนวต้านที่น่าสนใจ แล้วก็มองว่าน่าจะเกิด การพักตัวได้นะครับ ส่วนพักตัวแล้วจะกลับทิศหรือเปล่า เราต้องไปดู price action ที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าลักษณะการขึ้นของราคาสัปดาห์หน้า ผมขยายกราฟดูนิดนึงก่อน 127 อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวลบออกก่อนนะครับ แล้วก็ 88.6 อยู่ตรงนี้ ก็ค้างไว้เส้นเดียวจะได้ไม่ตาลาย ทีนี้เราจะใช้ตัวเลขตรงไหนดี 127 เป๊ะๆไหมหรือ 86 88.6 เป๊ะๆไหมขึ้นอยู่กับลักษณะการขึ้น ถ้าเขาสามารถที่จะเบรกตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ ใช้ทิ้งไว้ด้วยแท่งเทียน4ชั่วโมงสีเขียวๆประมาณอย่างเงี้ย เขาก็จะพักตัวกลับมาแล้วเขาก็จะไป ดังนั้นขึ้นอยู่กับความเร็วของการขึ้นตัวนี้ ถ้าเขาขึ้นช้ามันก็อาจจะเลย 88.6 ขึ้นไป แล้วก็อยู่ในแนวเส้น trend line เส้น channel line ตัวนี้ ก็ลองพิจารณาดูโซนประมาณนี้ก็จะเป็นจุด take profit หรือจุดที่จะมีการเปลี่ยนมือระหว่าง demand กับ supply ก็จะอยู่ประมาณโซนนี้นะครับ อันนี้คือตีกรอบราคาให้ คร่าวๆประมาณนี้ ถ้าเขา break out นะครับ แต่ถ้าไม่ break out เนี่ย หมายถึงว่าปัจจัยพื้นฐานไม่มีแรงพอที่จะดันผ่าน 4245 ได้เนี่ย ตัว ปัจจัยที่จะหนุนขาขึ้นมันจะ ไม่สามารถที่จะขึ้นไปถึง all time high เดิมได้แล้วตลาดมันจะกลับทิศเป็นขาลง ขึ้นอยู่กับการชะลอกำลังนะครับ ทีนี้เราไปดู indicator นะแนวรับแนวต้านผ่านไปกับรูปแบบราคาแล้วนะครับ ดูความน่าสนใจของ indicator อันดับแรกผมให้ดูเรื่องของ Classic Divergence ก่อนใน time frame 4 ชั่วโมงนี้แหละนะครับ ถ้าเผอิญเขา break out ตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย ตัวสวิงล่าสุดตัวเนี้ยครับมันจะเป็น Classic Divergence นะครับ เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะสำหรับขา buy นะครับ ถ้ามันเป็น Classic Divergence แบบแยกลูกแบบนี้ด้วยเนี่ย ลักษณะการพักตัวในรอบถัดไปเนี่ยมันก็จะลงมาได้ค่อนข้างจะลึกนะ ลึกนิดนึงแหละ ลึกมากเลยแหละ ในลักษณะของ Classic Divergence แบบแยกลูกแบบนี้นะครับ กรณีที่ 2 ไปดู Time Frame Day ก่อน 4 ชั่วโมงเนี่ยเรามีโอกาสได้เห็น Classic Divergence นะครับ Time Frame Day ถ้ามันจะเข้าเงื่อนไขเวลาที่เราจะ ใช้งาน Classic Divergence แบบ อาจจะเทรด swing trade แบบ sell สวนเทรนประมาณนี้นะครับ Time Frame Day ผมขยายกราฟให้ดูจะได้ ไม่ตาลายนะครับ ขยายขึ้นแล้วก็เอาตัวเลขตัวหนังสือออกไป ดูตัวนี้ MACD ครับ ตัว MACD ถ้าสมมุติเขาสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไต่ขึ้นมาใกล้เคียงกับ all time high เดิมได้ ในลักษณะ อืดอาดแบบนี้นะครับ ถ้าอืดอาดแบบนี้เนี่ย โครงสร้างตัวนี้มันจะเป็น exaggerated divergence นะ เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะครับ พอเป็น exaggerated divergence กับ โครงสร้างราคาที่เป็น double top ตัวนี้มันจะบ่งบอกถึงลักษณะของการพักตัว ใน time frame day นะครับ มันอาจจะสามารถดิดทำ false break ได้ แต่ว่ามันจะพักตัวใน time frame day ดังนั้น ขา buy ช่วงนี้ผมมองว่าไม่สนับสนุนเลยนะครับ ถึงปัจจัยพื้นฐานตัวนี้มันจะหนุนทองคำก็ตามนะ เพราะว่าการ sell off ของ Market Maker เนี่ยมันเกิดขึ้นไปรอบหนึ่งแล้ว ดังนั้นเขาก็แค่รอให้ราคามันขึ้นมา ใกล้เคียงกับของเดิม ขึ้นอยู่กับว่า volume ตรงนี้มีเยอะมีมากมีน้อย ก่อนที่เขาจะทุบหนักๆบางครั้งมันจะทำ false break ก็คือเหวี่ยง เหวี่ยงราคากิน stop loss ขา sell ก่อน แล้วค่อยไปทุบราคาข้างบนลงมาข้างล่างประมาณนี้นะครับ ก็ให้ระมัดระวัง ส่วนขา sell ถ้าจะสบายใจก็ ให้เห็นชะลอกำลังเสร็จแล้ว time frame day เนี่ยควรจะขึ้นไปสู่โซน overbought อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ MACD ก็ไม่ต้องขึ้นไป สูงมากนะครับ ก็จะเป็น exaggerated divergence ตามเงื่อนไขทางเทคนิคก็สามารถที่จะกด sell ได้ ถ้ามันจะเสียหายจริงๆเนี่ย loss มันจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเรามันจะ cut loss เราจะ cut loss ได้ไวประมาณนี้นะครับ แต่โอกาสทำ RR สูงเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะ ก็อันนี้เป็นเทคนิค swing trade เอามาแชร์ให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะสั้นๆประมาณนี้เนาะ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับ เพื่อนๆก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิป หรือไม่ก็มีไอเดียที่อยากจะแชร์มุมมอง ก็ยินดีรับฟังนะครับ จะได้ช่วยกันพัฒนาการเทรดให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ